ก็อยู่กับผมลูกคงทีวีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Troll Face Quest Video Game ช่วยด้วย มันจะกินผมแล้วช่วยด้วยนะครับผมก็เป็นเกมที่แบบว่า เหี้ยมากนะครับ เป็นเกมแบบ เกรียนๆแต่ว่าวันนี้มันจะมาหนีเกมที่แบบว่าที่มันมีชีวิตขึ้นนะครับ มาเล่นกันเลย ได้ช่วยฉันด้วยสิ อู้ ไอ้เหี้ย เอา อะไรอีกแล้วโอเคครับ ไอ้เหี้ยโคตรเกรียน มา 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 ไอ้โปเกมอน เข้าไปเลย เข้าไปเลยอี เหี้ยโคตรเกรียน เป็นเกมที่แบบ เหี้ยมากนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่พี่แป้งเล่นไปแล้วนะครับ แต่ว่า อะไร Candy Crush Saga อะไรของมันวะ โอ้ my god โอ้ยโถโถโถถัง แล้วผมจะผ่านยังไงล่ะเนี้ยนะ เท่าที่ผมจำพี่แป้งเล่นได้อะมาดูเฉลย งับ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 โอ้โหอย่างกับแพ็กแมน ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนอย่างกับแพ็กแมน ไอ้เหี้ยโคตรง่ายไอ้แสบยาท่า เย้ เอ้า อะไรวะ มีต้องมี เออ แพ้เหรอ แพ้อะไรวะ อะไรวะ ไอ้เหี้ย อะไรของมันวะ กูละงงกับเกม โอ้ยมันต้องมีอะไรบ้างล่ะนะ ไม่อยากใช้เลย อ่ะใช้เลย อู้ปิดด้วย เลยต้องมีปิดด้วยชิบหาย ไอ้เหี้ยไม่ต้องมีปิดเอ้า อะไรล่ะเนี่ย ไอ้ อะไร2,000เหี้ยอะไรไม่เป็น ผ่าน ไม่ เฮ้ย เฮ้ย ว่ะ ไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยคุณกล้ากินไหมครับ คุณกล้ากินไหม เฮ้ย อีอุย อีอุย เนี่ยผมกดแล้วอ่ะ ไป โทถังโทถังโทถังกระมังถังเปียกโทถังโทถัง แล้วกดตรงไหนล่ะครับ ได้กดตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ทันโถ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นหน้าผมแล้วอ่ะ โอ้ย ผ่าหมา ขอโทษไนท์ เออ เออ เดี๋ยวแทน เราจะเล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายนะครับผม ว้ายซอมบี้ skeleton มา เย้ แกมาสร้างบ้านอะไรแถวนี้เดีย เออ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  เออเออ แกพ่อแม่ VR เองโถ อนุโลมให้เล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายก็แล้วกันนะฮะ เล่นด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ เออจะว่าไปด่านนี้แม่งยาก ยากมากครับ คือเรากดตรงไหนได้บ้าง ไอเหี้ยพิกเซล อุ้ย ไอ้เหี้ยตาย เล่นพู ระดับสูงขึ้นแล้ว อุ้ย ไอ้เหี้ยยากจริงครับด่านนี้ คือมันต้องกินยาขยายใช่ไหม ยาขยาย คือมันต้องกินยาขยายร่าง ใช่ไหม เอ้ยเหี้ยแพ้แล้ว โอ้ยเหี้ยแพ้เยอะจังเลยด่านนี้ ยากละ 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 เริ่มยากแล้ว ผมไม่อยากใช้ อุ้ยคุณผู้ชมก็ไม่อยากใช้ เอ้ย เออฮือ โอ้เหี้ยแพ้แล้ว หัวร้อนแล้วเนี่ย โอ้ยใช้สิ้นเปลือง โอ้ย ใช้เงินสิ้น ไม่ ไม่ได้จับครับ โอ้ย ก็ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ กับเกม Troll Face Quest Video Game และอย่าลืมนะครับถ้าเกมไม่มีประโยชน์และอย่าลืมทานข้าวด้วยนะครับ บ๊ายบาย